ยังยังไม่หมดยังไม่หมด หมด สวัสดีค่ะ อยู่กับ vr vree วันนี้ค่ะทุกคนเราก็จะมาในโหมดอายไลเนอร์สำหรับมือใหม่นะคะ แล้วก็เป็นอายไลเนอร์สีดำด้วยนะคะทุกคนหลายๆคนก็จะกลัวอายไลเนอร์สีดำนะ คิดว่าอายไลเนอร์สีดำกรีดออกมาแล้วตาจะดุไหม วันนี้ค่ะ Sis V ก็จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่ด้วยนะคะว่าควรจะใช้อายไลเนอร์แบบไหนที่จะพลาดน้อยสุด แก้ไขง่ายสุดนะคะ นี่เลยค่ะ Baby Bright two in one Tiny and Slim Liner นะคะ ตัวนี้เขาเป็น liner two in one นะคะ เป็นทั้ง Eyeliner แล้วก็ Inliner ด้วยนั่นเองนะคะ
Duh.
แพ็กเกจเขาก็สวยหรูดูแพงไม่เบานะคะทุกคน เป็นแท่งสีดำสนิท เป็น Pencil Liner แบบ auto นะคะ หมุนได้ไม่ต้องเหลานะคะ เป็นแบบ slim มาก หัวเขาแค่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะคะแต่ซิวีจะหมุนออกมาว่าเขาจะยาวขนาดไหนนะคะทุกคน ยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด หมดแล้ว โอ้โห ยาว ขนาดนี้เลยนะคะทุกคน ก็เป็น Pencil Liner แบบเนื้อครีมนะคะ เวลาใช้แล้วก็หมุนออกมาแค่นี้พอนะคะทุกคน เนี่ยจะเห็นว่าสีดำสนิทมาก แล้วก็เนื้อนุ่มนะคะ เขาเคลมมาว่ากันน้ำกันเหงื่อติดทนนะคะ อยากได้เส้นขนาดไหน เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นบาง เส้นหนานะคะ ก็คือได้หมดเลย เขามีสารสกัดจากน้ำมันอะโวคาโดนะคะ แล้วก็มีวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E ช่วยต้านอนุมูลอิสระนะ มีเบต้าแคโรทีน มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ช่วยบำรุงรอบดวงตาเรานะคะ ให้นุ่มชุ่มชื่น และเขาก็ไม่ระคายเคืองด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็หมุนขึ้นมานิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้มือ ใช้นิ้วกลาง นิ้วอะไร โอ้ชี้กลางนาง ใช้นิ้วนางนะคะ ดึงเปลือกตาขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มองต่ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนแบบนี้เริ่มจากตรงกลางนะคะ ซิวีจะเริ่มจากตรงกลางไม่มีผิดมีถูกนะคะ ทุกคนใครจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้เลยนะ แล้วก็ค่อยๆถมค่อยๆแซม ไม่ต้องเข้าไปข้างในเยอะนะคะ อันนี้เนื้อของเขานุ่มมากค่ะทุกคน ไม่เจ็บไม่ระคายเคืองใดๆ เนี่ยค่ะทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะ ฝั่งที่เขียนก็จะตาดูคมโตขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ วีเขียนแค่ด้านในใครที่อยากได้เส้นใหญ่เส้นหนากว่านี้ก็มาถมเหนือขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะคะ
Duh.
อ่าเดี๋ยวซิวีจะทำให้ดู ค่อยๆระบายมานะคะ การเขียนอายไลเนอร์นะคะ ด้านหัวเนี่ย ด้านหัวตาก็จะเส้นเล็กกว่าหางตานะคะ ส่วนด้านหางนะคะ เราก็ใช้มือ ดึงมาเล็กน้อยแบบนี้นะคะ ให้ตึงๆ เส้นดินสอจะได้แบบ smooth นะคะ จะได้ไม่เป็นขยึกขยือนะคะทุกคน เวลาเราดึงเขาจะเห็นลาย ชัดเจนนะคะ แล้วก็ ทีนี้ก็จะวิ่งออกมาประมาณนี้นะ หรือว่าจะเขียนตรงแบบ เกาหลีนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วอันนี้แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยถม
ถมเข้ามา
ช่วงขอบตาล่างอะตรงบริเวณที่ชิดโคนขนตาเลยนะคะ แล้วก็เขียน ตรงออกมา ช่วยให้ตาเราดู ยาวขึ้นแล้วก็ตาดูโตขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นก็ มีข้างล่างนิดนึงเพื่อทำ dolly eye นะคะด้วยความที่เขาเป็นสีดำต้อง เบามือนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ เป็นแปรงเหมือนแปรงเขียนคิ้วนะคะ แต่ว่า ขนแปรงเขาจะนุ่มแล้วก็ อ่อนกว่าที่สำหรับเขียนคิ้วนะคะทุกคนจากนั้นก็มา blend ให้เส้นดูฟุ้งๆนิดนึงนะคะ ส่วนหางตานะคะ ซีวีก็จะใช้เป็นอายแชโดว์นะคะ สีเข้มนี้เลยนะคะ แตะสีเข้มนี้ไป แล้วก็แตะกับมือนิดนึง จากนั้นค่ะก็ใช้มือนิ้วชี้นะคะ ดึง หางตานิดนึงนะคะ ดึงให้มัน ตึงๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยมา วิ่งออกมาให้ยาวกว่าเส้น ดินสอที่เราเขียนไว้นะคะ เพื่ออายไลเนอร์เราจะได้ฟุ้งแล้วก็ ไม่ไม่คมไม่เข้มจนเกินไปนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ เกลี่ยเข้ามาด้านใน นะคะ ก็จะใช้อายแชโดว์สีขาวนะคะ ในการทำ dolly eye นะ เคาะออกนิดนึงก่อน จากหัวตามาเลยนะคะ แล้วก็ มาถึงหางเลย หางตาด้วย เป็นการกรีดอายไลเนอร์ที่ง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับ มือใหม่ด้วยนะคะทุกคนชอบเนื้ออายไลเนอร์เขาด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเนื้ออายไลเนอร์เขานุ่มแล้วก็ทำให้เรากรีดง่ายนะคะทุกคนไม่ทำให้เราเจ็บขอบตาแต่อย่างใดเลยนะคะ กันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะทุกคน เนี่ยจะบอกว่าไม่หลุดนะคะ ชอบของเขาอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ใช่อายไลเนอร์ธรรมดานะคะทุกคนคือเขาจะใส่สารบำรุงมาด้วยเป็นสารสกัดจาก น้ำมันอะโวคาโดด้วยนั่นเองนะคะ ช่วยบำรุงรอบดวงตาเราให้นุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็มีวิตามิน A D E ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วย เพื่อนๆคนไหนอยากลองนะคะ ก็มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ออนไลน์ค่ะ Shopee Lazada หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยให้เพื่อนๆกรีดอายไลเนอร์ได้ง่ายขึ้นสวยขึ้น ฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆนะคะ แต่งหน้าทุกวันเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็สวยค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe Sis V ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ